สวัสดีครับ In On At วันนี้พบกับผมชุสนะตันตยานนท์ครับ เนคเทค ได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาชื่อว่า มิวเทอม นะครับ ที่จะสามารถคัดกรองอุณหภูมิของร่างกายคนได้หลายคนมากขึ้น และก็คัดกรองได้เร็วภายในเวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีครับ นักวิจัย เนคเทค ได้พัฒนาแอปพลิเคชันชื่อว่า มิวเทอม ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้งานได้ผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต เชื่อมต่อกับกล้องตรวจจับความร้อนสำหรับคัดกรองผู้ป่วยที่มีอาการไข้หวัด เริ่มต้นจากวัดอุณหภูมิร่างกายด้วยอุปกรณ์แบบปกติ จากนั้นเปรียบเทียบกับอุณหภูมิจากกล้องตรวจจับความร้อนในระยะห่างที่กำหนด แล้วคำนวณค่าความคลาดเคลื่อนของอุณหภูมิ นำมาตั้งค่าบวกลบความต่าง เพื่อจับอุณหภูมิร่างกายที่ถูกต้อง จากนั้นกำหนดค่าอุณหภูมิที่ต้องเฝ้าระวัง เช่น สามสิบเจ็ดจุดห้า หรือ สามสิบแปด องศาเซลเซียส หรือมากกว่านั้น โดยระบบจะตรวจจับใบหน้าของแต่ละคน โดยอุณหภูมิที่ใบหน้าบริเวณระหว่างคิ้วจะแสดงค่าอุณหภูมิร่างกายที่ชัดเจนที่สุด ซึ่งเทคโนโลยีนี้สามารถตรวจได้พร้อมกันถึง ห้า คน และแสดงผลได้ในเวลาเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที
ที่ใบหน้าเพราะว่าอย่างเช่นที่บริเวณหัวตาจะเป็นบริเวณที่มีผิวหนังบาง แล้วก็เส้นเลือดขึ้นมา ขึ้นมาใกล้ผิวหนังด้านนอกมากที่สุด เพราะฉะนั้นอุณหภูมิภายในเนี่ยจะสื่อออกมาทางตำแหน่งนี้ได้ได้ชัดเจนครับ
เมื่อระบบตรวจพบบุคคลที่มีอาการป่วยอุณหภูมิสูงกว่าที่กำหนด แอปพลิเคชันจะแสดงอุณหภูมิร่างกายเป็นสีแดง และส่งเสียงเตือนทันที มิวเทอมยังแสดงผลหน้าจอเป็นภาพอินฟราเรด ให้เห็นแถบสีของอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งทำให้ง่ายต่อการสังเกตความผิดปกติ อีกทั้งยังสามารถบันทึกภาพถ่ายเก็บไว้ตรวจสอบได้อีกด้วย ช่วยให้การคัดกรองมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ตั้งแต่โรคซาร์หรือโรคต่างๆที่ที่ไล่มาทุกโรคเลยครับ ที่มีอาการว่ามีไข้คือตัวร้อน เราสามารถตรวจจับอุณหภูมิ ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า หรือ สามสิบแปด ขึ้นไปได้ เพื่อคัดกรองเขาออกมาได้
นวัตกรรมนี้ทดสอบแล้วให้ค่าความแม่นยำสูงถึงร้อยละแปดสิบ สามารถพัฒนาใช้กับสนามบิน โรงเรียน หรือสถานที่ท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี อีกทั้งราคาถูกกว่าสินค้าในตลาดปัจจุบัน เพียงหลักหมื่นถึงแสนบาทเท่านั้น สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ